อ้าว เล่นเลย
เอาตาม
เล่นนั่นแหละ
เอ๊ะ แจ๊ะ แจ๊ะ หนาเลยนะ ตาม
<laughs>
แจ๊ะหนา
ไป ไปเล่นดีๆ เล่นรอเอาอะไรเลย เสื้อผ้าก็ถอด แช่น้ำหมดแล้ว เออ ว่ายน้ำนะ เออ เอาตัวอะไรไปลงในน้ำแล้วนะ
น้องหมา
ลงมือ อ๋อเหรอ <laughs> เดี๋ยวพี่ขึ้นไปนอนทำไมตรงนั้นนะลูก ลงมานอนดีๆ โอ้
ลงมานอนดีๆ ถ้าลง
นู่น บ๊ายบาย แต้ม บ๊ายบาย พ่อปิดแล้ว บ๊ายบายดิ บ๊ายบายจ้ะ ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะ เออ เก่งมาก เดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วลูก โอเค